ครับในช่วงที่ผ่านมาเราพูดถึงแนวทางนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับที่ตอนนี้ก็ประสบปัญหาทั้งเรื่องของหนี้เข้าไม่ถึงสภาพคล่อง เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่จะเข้าไปช่วยเติมสภาพคล่องนะครับให้กับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทย เป็นโครงการโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับภายใต้กองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐครับซึ่งก็ร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยออกสามโครงการสินเชื่อนะครับเป็นเงินทุนหมุนเวียนวงเงินรวมกัน สองพัน ล้านบาทคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับติดตามกันเลยครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างกำลังใจให้แก่ เอส เอ็ม อี ไทย ด้วย สี่ มาตรการหลัก ได้แก่การอำนวยความสะดวก ลดต้นทุนผู้ประกอบการ เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ ยกระดับผู้ประกอบการ และดูแลเกษตรกรและประชาชน ล่าสุด ได้เริ่มเดินหน้ามาตรการเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ เอส เอ็ม อี ดี Bank ภายใต้กองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐวงเงินรวม สองพัน ล้านบาท โดยอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญา โดยจะเริ่มโครงการในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน เราประสบปัญหากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังมีปัญหาเศรษฐกิจโลก ซึ่งรัฐบาลมีมติครม.ออกมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมนำเงินทุนให้มาบูรณาการร่วมกับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กระทรวงอุตสาหกรรมโดยคณะกรรมการกองทุน เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐ ได้คิดมาตรการที่จะส่งเสริมให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี มี สาม โครงการใหญ่ ด้วยวงเงิน สองพัน ล้านบาท โครงการที่หนึ่ง โครงการสินเชื่อเพิ่มศักยภาพแก่ เอส เอ็ม อี วงเงินงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท วงเงินให้สินเชื่อสูงสุด สิบห้า ล้านบาท ปลอดการชำระเงินต้นประมาณ สิบแปด เดือน รอให้สินเชื่อกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ตามคอนเซปต์ของ บี ซี จี โครงการที่สอง เป็นโครงการสินเชื่อเสริมสภาพคล่องแก่ เอส เอ็ม อี วงเงินสินเชื่อ ห้าร้อย ล้านบาท ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน วงเงินกู้สูงสุด สอง ล้านบาท และปลอดดอกเบี้ยเงินกู้เบื้องต้น สิบสอง เดือน เสริมสภาพคล่องให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี แปด ธุรกิจหลัก โครงการที่สาม โครงการสินเชื่อเพื่อฟื้นฟู เอส เอ็ม อี เราตั้งงบประมาณไว้ ห้าร้อย ล้านบาท เจตนาไปฟื้นฟู เอส เอ็ม อี กลุ่มซึ่งขอสินเชื่อรายเดิม ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ วงเงินกู้สูงสุด สาม ล้านบาท ปลอดชำระหนี้เงินต้น สิบสอง เดือน เช่นกัน
ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สนใจ สาม โครงการสินเชื่อเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจ สามารถแจ้งความประสงค์ยื่นกู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย เอส เอ็ม อี ฟันด์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่บ่ายโมงห้าสิบนาที วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ